ถ่ายอะไรแม่
แล้วแกไปรู้ได้ไงลูกลูกแม่ค้า
ยุงรู้ว่าพึ่งวะเนี่ย
ถ่ายพวกเราอ่ะ
แล้วแกคิดว่าที่ผ่านมาแกเคยคุยอะไรเราฟังบ้างอะ
กินข้าวอยู่
กดยังอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
แกอะไรได้เหรอวะแกอะไรได้เหรอวะ
อืม
เดี๋ยวมันโคตรเจ๋งเลย
กดแล้ว
มา
หมดเราเรากินแล้วเนี่ยเราปิดท้าย
ไปมาของมาทำไมไม่มัน
ยุงหรือพึ่ง
แชมเอาเอาเอาอะไรวะอยู่ไหนวะไม่ต้องแล้ว
นี่
ปิดแล้วเหรอวะแม่งปิดแล้วอ่ะ
รู้ไหม
โอ้ย
รู้ไหมคะเลย
พ่อค้าตัวโยง
เก๊ให้หนูหน่อย
แกเก็บหัวปะเนี่ยเก็บหัว
ไม่เก็บไว้เราต้องหัวตั้งๆอย่างนี้วะ
เหลือเหลือไว้ทำไมไม่ได้ไม่กินให้หมดเลย
เห็นปะเราไม่เคยตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้เว้ยไม่เคยมัดถุงให้มันป่องได้เลยอะ
ฉันก็มัดโป่งไม่ได้
แกแม่งอ่อนว่ะ
เออป่องไม่ได้มันไม่ไม่มีวันทำได้อะ
แก
ตอนรวบนั่นยังโป่งอยู่นะพอมัดปุ๊บ
เออตอนลูกยังป่องพอมัดปุ๊บแมงฟรีบ
ไม่
แม่ง
ก็แกมัดกันไม่
แม่งกราบ
แบนเลย
เป็น
เออ
ไม่เหรอแกไม่มีอะไรแกนี่ไปแกเข้าแกไปเข้า
เออมันต้องมี step มันต้องมันต้องอย่างงี้
มันต้องใช้เวียง
คอร์สมาวะ
เออ
ถุงใช่ไหม
พ่อคอดมัดถุงมาเว้ย
อ๋อต้องเวียงถุง
ต้องอย่างนี้เลยวะวะ
เออถ้าแกเบี่ยงแรงๆถุงมันก็จะ
ไอ้กล้องล้มพังขำเลยอะ
อย่าชนกล้องเว้ย ตั้งถ่ายไว้อยู่
กล้องถอย เอาจริงปะเนี่ย ยกไปแล้ว
เห็นไหมน่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
เอา
จริง
เก็บทิ้งเหรอ
มา
อ่ะโอเค
เก็บไปกินที่บ้าน แกอยากกินอีกบ้างเก่งเดี๋ยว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 เรากลับบ้านแล้วเรามาให้
เอา
เลเวลสิบเลยนะเว้ย
เอาเอา
เลเวลสิบเลยนะเว้ย
ชอบนะ
อยากกินแกนั่งร้องไห้
อร่อย
เดี๋ยวเราแบ่งมาให้กับผักไอ้ไอ้พีช
กินอะไรวะ
แกผัดเอามาแบ่งแม่ค้าดิ
อืมนะ
แบะ
ทำเป็นเราอยากทำ
แย่เหม็น
กินอะไรอ่ะ กินเหวอะไรวะ
กินอะไรวะ น้ำหอมมาดิ
น้ำหอมมาดิ
น้ำหอมใคร
ไม่รู้
แค่มา
เอาเปล่า
ใครฉีด
กัดเนาะ
ไม่ใช่หรอกซอฟเฟลใครแน่
ไม่ไม่ใช่กินน้ำหอม
เราเราอะฉีดซอฟต์เวร์แต่ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอม
กินน้ำหอมมาจากไหนอะ
อ๋อก็กินเลยอยากกิน
เออกินซอฟเฟล
กินน้ำหอมมาจากไหน
บอกว่าตักกินไอ้ตักกินแบบเลยพูดอะไรวะ
มันไม่ใช่ซอฟเฟลเว้ย
แค่เอาเอามาฉีดบ้างเอามาฉีดบ้าง
ไม่ใช่ซอฟต์เวร์ อยู่ในนี้ ตะเกียบ
เก็บทางนี้ไว้แก
ซอฟเฟลจริงๆ
ใครมีทิชชู่มั่ง
แม่งไม่มี
ไหนฟะ
แกกินนั้นให้หมดดีปะพีท
อะไรวะ
ไข่นกกระทา
หมดไม่รู้จะหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอเราอุตส่าห์จะบอกให้แก
เออ
ยังไม่ได้กินเลย
กินให้หมด
ไหนอะไม่เห็นหาไม่เจอวะหรือเธอไม่มี
ถึงบ้านเฮาก่อน
ให้ยอดลง
แกดูดิเสื้อตังเรืองแสงเขาเปิดไฟ black light
เรา เย่
black light ก็ได้นะเว้ยเราชอบไปส่องขนไอ้เขาก่อน
แล้วหากันยัง
เมื่อเช้าก่อนเออเมื่อเช้าลืมบอกมาน่า
ถ่ายอะไรวะ
คิดถึง
ถ่ายอยู่ตอนนี้กล้องกำลังถ่าย
ไปจนแบตหมดอ่ะ
ไฟใคร
ไฟเราเนี่ยแหละ
ไฟแรง
โอ้โห
โคตรแรงฤทธิ์อะ
เธอออกตัวแรง
โคตรใหญ่อะ
แกไปทางหนูใช่ปะ
ออกตัวแรง
โอ้สับมาอินูนได้โอ้แม่ง
แกดูดิแกส่องไปถึงได้แล้วแกลองปิดดิ
แม่ง แม่
แมง
แล้วก็
งต้องไป
กินูน
ส่องได้แล้วก็ส่องได้
ดวงจันทร์ได้อะ
เออฮะ
แกปิดดิ แกปิดก่อนแล้วก็ส่องได้
ต้องถึงดวงจันทร์อะ
แล้วก็ส่องได้
เฮ้ย
ไปอะ
แกไม่แผดเผาเหมือนอันนี้เลย
เฮ้ยต้องไประวังติดหน้าอะไรนะ
อ่ะงั้นก็ไม่ส่อง
จะส่งแมง
เรารอกินต่อพีท
แมงอีนูนกันเลย
เรารออยู่นะเว้ย
แกเคยกินไหมแมงอีนูนอร่อยมาก
ไม่เคย
แมงอีนูนอะไรวะ
แมงอีนูนอะแมงเหมือนคล้ายๆแมงคุจิอะ
เราอยากฉีด
แต่ไม่ใช่
อีนี่จะจะ
ไม่เอาอะ
แต่ไม่ใช่แต่มันอยู่ในดินเฉย
ถูกไหม
โคตรน่าเกลียดอะ
ๆไม่น่าเกลียดอร่อย
ไม่ชอบแมลง
หมาแหลงหมาแหลง
แชมเอาไปทาไป
แมลงเลย
พบแต่แมลงภู่อะ
ไปไหนวะเมื่อกี้ยังฉีดอยู่เลย
อะไรเนี่ย
ฉีดทาหน้า
แกโยนใส่ถุงโดนถุงวะนี่
แต่งหน้าสักทีไอ้
ทาแขน
ผิว
แชมป์
ไม่ใช่เหรอ
ซีดผิวซีดอ่ะ
แต้มไอ้แต้ม
ไอ้แต้ม
แจม
แต่งให้ไอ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 ้เก่งด้วย
เราอยากฉีดอ่ะ
อืม
เราหา
แต่งอะไรอะ
มาเราถือให้
อยู่
หาไม่เจอ
ก็แต่ง
แต่งให้ขาวๆ
ของไอ้เก่งอะแต่งแค่ให้ดูขึ้นกล้อง
ฉีดแกแกพ่นแกพ่นใส่
เดี๋ยวบอกจะมันมองไม่รู้เรื่องอะ
เดี๋ยวแม่งแต่งเป็นผีอีกอะ
เหมือนฉันเมื่อวานแต่งข่าวแล้วถ่ายออกมาแม่ง
ช็อกโกแลตละลายแล้วว่ามันเหนียวอ่ะ
กลายเป็นไอ้นี่ หน้าแดง
แกแต่งของแกใส่ขอบแต่อันเนี้ยแต่งให้มันดูไบรท์เฉยๆ
ไบรท์
แล้วก็เพิ่มสันจมูกด้วยมันไม่ค่อย
วอ
เออ
โด่งเท่าไหร่เว้ย
ฉันแต่งเละได้แต่แต่งไบค์ไม่เป็น
แกไปทิ้งที่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนก็ไม่รู้แม่ง
ก็แต่งขาวๆเฉยๆเธอเห็นโทษคนหนึ่งไหม
แต่งให้น่ากลัวได้
แกเรายุงกัด
แล้วขอส่งรู้ตัวกันได้ป่าวะแก
ไหนก่อน
ส่องได้เลยอ่ะส่องไป
ขอแม่งนี้หน่อย
เกตโรคจิตหรืออะไร
เอาเราทิชชู่นี่
โอ้รู้ตัวจะเก่ง
ไม่ต้องถาม
ขอส่งได้ป่าวะ
เออ
เฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเว้ย
เราไว้ถุงไหนอ่ะ
แม่ง
เฮ้ยตัก
นี่วะนี่คืออะไร
ไอ้เกต
ไฟแกนี่มันเพิ่มเลเวลได้ดีว่ะ
เลเวลเลเวล
โรเวลโรเวล
เนี่ยดูดิ
กันตรุ
เนี่ยสว่างมากสว่างน้อย
ไปไหนวะ
เวอร์ เลย
แต่ของเราทำเป็นไอ้นี่ได้ black light
อันนี้อะไรคืออันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้ส่องรู้ตัวแก
อืมแกจะว่าต่องดาร์กไซด์แล้วทำไม
ผ้าเช็ดของเรา
แล้วส่องแล้วมันออกแกก็อ้าปากไว้เราจะ
โอ้ย